ในท่ามกลางที่คนไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่ทำกิน คนไทยเดินมาร้อยคนเนี่ยแปดสิบคนไม่มีที่ทำกิน แต่ยังอุตริไปขายที่ดินให้กับต่างชาติ การกล่าวอ้าง การแก้ไขพระราชบัญญัติที่ดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การออกกฎกระทรวง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะกรรมการปปช.สามารถไปรื้อค้นได้ว่า ในขณะนั้น ประเทศไทยเข้าสู่โครงการ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งจะต้องยอม ไอ เอ็ม เอฟ ทุกเรื่อง เมื่อต้องการเงินก็แสดงจดหมายเจตจำนง เจตจำนงที่ว่าก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ บังคับ เช่นการตรากฎหมายขายชาติ สิบเอ็ด ฉบับ แม้กระทั่งการตั้งให้บริษัทซึ่งต้องการฮุบกิจการในปรสที่ปิดกิจการลงนั้น มาเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลัง เราขายสินทรัพย์นี่ขาดทุนกว่า เจ็ดแสนล้าน และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยบริษัทที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ย อ้อมมาประมูลซื้อในราคาสินทรัพย์สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และก็มาเก็บเนี่ยนะครับกับคนไทยที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ปล้นซ้ายปล้นขวา เรื่องกรณีเนี่ยนะครับการให้ต่างชาติถือที่ดินนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าทั้งรัฐบาลชวนและรัฐบาลทักษิณเนี่ย ก็สร้างกฎเกณฑ์ให้เกิดความยุ่งยากคือให้อำนาจอยู่ที่รัฐมนตรี นะครับโดยการเสนอของอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเป็นการชี้ขาด จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่ก็ ยี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย ยี่สิบ ปี ขายได้เพียงแค่แปด แปดไร่เท่านั้น แปดรายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่ามีกฎนี้อยู่ก็จริง แต่ว่าเป็นที่รู้กันว่าเวลาที่ถูกดำเนินการนั้น เป็นการอยู่ภายใต้ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อใช้หนี้หมดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับทั้งกฎหมาย และกฎกระทรวง แทบจะไม่ได้นำมาใช้เลย จนกระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ได้ปัดฝุ่นและต้องการจะเอาจริง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับ สี่สิบห้า ประชาชนที่รักชาติบ้านเมืองก็กรานหน้ารัฐบาลในขณะนั้นไม่ว่าชวนหรือทักษิณว่าขายชาติ แต่ขายได้เพียงแค่แปดรายเท่านั้น ปัจจุบันในตั้งเป้าต้องการจะขายหนึ่งล้านไร่ คนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ประชาชน แต่เป็นบรรดานายทุนทั้งหลาย วันนี้เนี่ยนะครับถ้าเงินสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง รัฐบาลเนี่ยนะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เงินไปกว่า สามสิบ ล้านล้านแล้ว วันนี้ถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่ เราเป็นหนี้สาธารณะเนี่ยครับรุ่นท่านรุ่นผมเนี่ยไม่มีปัญญาใช้หนี้หมดอ่ะ สิบล้านล้าน หนี้ครัวเรือนปาเข้าไปสิบสี่ล้านล้าน ประเทศกำลังล่มละลาย จนกระทั่งว่าที่ผ่านมานั้นอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ ก็ยกให้กับนายทุนและต่างชาติหมด ไม่ว่าเรื่องกิจการพลังงาน น้ำมันแก๊สไฟฟ้านะครับ เบื้องหลังก็คือเป็นต่างชาติและคนไทยที่เป็นนายทุนไปสมคบทั้งสิ้น กิจการค้าปลีกนะครับ ต่างชาติคนไทยควบรวมกิจการมีอำนาจเหนือการตลาด นะครับ ร้านโชห่วยพินาศย่อยยับหมด เราก็สูญเสีย กิจการการสื่อสารเพิ่งมีการควบรวม เราก็สูญเสีย จนกระทั่งเหลือสมบัติชิ้นสุดท้ายคือแผ่นดิน ก็กำลังจะขาย เพราะฉะนั้นมาที่ปปชเนี่ยเพื่อจะบอกว่า ผมทางพี่นกเขาและคณะหลอมรวมทั้งหมดนั้น วันนี้เราเอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นหลัก เห็นว่าคณะกรรมการปปชได้เคยเตือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ในกรณีโครงการจำนำข้าว ซึ่งเป็นนโยบายหาเสียงเป็นนโยบายรัฐบาล ก่อนที่จะเริ่มลงมือในทางปฏิบัติได้ออกหนังสือเตือน เวลานั้นผมก็เป็นคนเตือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าควรปฏิบัติตามปปช ถ้าประชาชนเขาต้องการเขาจะมาเรียกร้องกับปปช และปปชต้องหาทางออกในกระบวนการตรวจสอบเรื่องการจำนำข้าว นะครับจะไม่เป็นปัญหาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าเมื่อนะครับเลือกตามหนทางอื่นนี่ครับผลลัพธ์ก็เป็นตามความที่ปรากฏ และก็เป็นที่น่าเสียใจว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากคดีนี้หลังจากการยึดอำนาจ ข้าวดีก็ไปขายเป็นข้าวเสียเป็นอาหารสัตว์ ไอ้นี่ปล้นซ้ำปล้นรอบสอง และยังไม่มีใครได้รับโทษจำนำข้าวได้รับโทษไปแล้ว นะครับมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แต่ว่าไอ้ที่เอาข้าวเอาข้าวดีไปขายราคาข้าวเสีย ประเทศชาติสูญเสียมากมายเนี่ยยังไม่มีการดำเนินคดีนี่ว่ากันตามเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มาครั้งนี้เรื่องการขายแผ่นดินเนี่ย ใหญ่กว่าจำนำข้าวมาก เพราะเนี่ยนะครับเสียแล้วเสียเลย นะครับเพราะโดยข้อเท็จจริงณขนาดนี้เนี่ย นอกจากไม่มีการควบคุมการถือครองที่ดินของบรรดาเจ้าสัวนายทุนทั้งหลาย ที่ดินของประชาชนเนี่ยครับ เหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามความที่ปรากฏ และรวมกระทั่ง วันนี้เนี่ยครับต่างชาติเข้าครอบครองที่ประเทศไทยรูปแบบต่างๆได้อยู่แล้ว นะครับถ้าต้องการเช่าในพื้นที่ อี อี ซี ได้ เก้าสิบเก้า ปี พื้นที่อื่น ห้าสิบ ปีนะครับ บี โอ ไอ นี่เพิ่งเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่ก็เป็นปัญหาเนี่ยที่อยากให้ปปช.ไปตรวจสอบ ทุนจดทะเบียนเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านสามารถมีกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ สามสิบห้า ไร่ แต่ที่เลวร้ายที่สุดคือการใช้นอมินี ไปถือครองที่ดิน ปปช.สามารถตรวจสอบนะครับการขอวีซ่ายาวเนี่ยสิบปีเนี่ย นะครับถ้าไม่อยู่ในคอนโดนะครับไม่อยู่เนี่ยนะครับในพื้นที่เช่า นะครับหรือว่า บี โอ ไอ ไอ้พวกนี้ก็ใช้นอมินีในการซื้อแผ่นดิน ต่อไปนี้จะมีเขตคนไทยห้ามเข้า เราจะเสียดินแดนเนี่ยครับที่ รัชกาลที่ห้ารักษาไว้เป็นผืนสุดท้ายให้กับคนไทยเนี่ยอย่างที่ไม่ควรจะเป็น คนไทยจะไม่ได้ประโยชน์อะไรภาษีเพียงแค่เล็กน้อย คนที่ได้ประโยชน์คือบรรดาเจ้าสัวนายทุนและต่างชาติ ถ้าเขายึดเอาแปลงละแสนไร่แสนไร่สิบแปลงเนี่ย มันเท่ากับเรามีสิบประเทศซ้อนอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ก่อนที่ความเสียหายจะบังเกิดมากกว่านี้ เพราะการอ้างนี่นะครับเอาเงินสี่สิบล้านมาไว้ในตลาดหลักทรัพย์หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์พันธบัตร นะครับพวกนี้จากกองทุนหมุนวนในวันที่คนไทยไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นที่ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามกฎกระทรวงอยู่ในพัทยาและเขตเทศบาล ปปช.สามารถไปตรวจสอบได้เพราะว่าโดยข้อมูลก็ปรากฏอยู่แล้วเจ้าสัวบางเจ้ามีที่ดินเนี่ยนะครับสามารถตรวจสอบได้บางเจ้าหกแสนได้บางเจ้าสี่แสนได้สามแสนได้ อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนกลุ่มนี้ได้ประโยชน์จากการขายแผ่นดิน ซึ่งเท่ากับเป็นการขายชาติ แต่คนไทยเราจะสูญเสียเอกราช ยากที่จะเอากลับคืน ดังนั้นเนี่ยครับเรามีเรื่องราว ไม่สบายใจกับปปช.หลากหลายเรื่องราวตามที่พี่นกเขาได้อธิบายกว่า แต่ว่าเรื่องนี้เรามีความวาดหวัง ว่าให้ปปช.ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินผืนสุดท้าย ที่รัชกาลที่ห้าท่านได้รักษาเอาไว้ในท่ามกลางการรุกรานของฝรั่งตาน้ำเข้าไม่ว่าอังกฤษหรือฝรั่งเศสในขณะนั้นด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันไม่ได้มีหน้าที่ในการต่อสู้มาเพื่อ นะครับที่ดินผืนนี้ของประเทศไทย ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องไปตัดสินใจ ไปขายแผ่นดินของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หนึ่งล้านไร่ที่จะต้องสูญเสียไปการกล่าวอ้างว่าในห้าปีถ้าไม่ดีให้กลับมาทบทวน ห้าปีสถานการณ์แปรเปลี่ยนกันไปแล้ว นะครับทบทวนไม่ได้หมายความว่าจะเอาแผ่นดินคืนมาได้ เสียแล้วเสียเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนของคณะกรรมการปปช.เพราะว่าถ้าคณะกรรมการปปช.ยังไม่ทำหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินนี้ นะครับซึ่งเราก็ไปเรียกร้องต่อกองบัญชาการกองทัพไทยแจ้งไปยังรัฐบาล นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของประชาชน และท่านคงจะแลเห็นว่า ไม่ว่าโพลสำนักใด นะครับที่ไม่มีรัฐบาลเกี่ยวข้องเนี่ย ที่ขึ้นหน้าจอโทรทัศน์และผลลัพธ์สื่อเนี่ย คนคัดค้านเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย สี่ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับและเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นนโยบายรัฐบาลคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจมันบังเกิดขึ้นมาภายหลังเมื่อต้องการจะขายที่ดิน นะครับการกล่าวอ้างเนี่ยนะครับโลกสวยทั้งหลายจะมีคนล้านคนมาจ่าย นะครับคนละแสนต่อเดือน มันโลกสวยแต่ประเทศไทยสวยคนไทยสวย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยนะครับได้ ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.ได้วินิจฉัยโดยด่วน นะครับเพราะว่าถ้าลงมือไปแล้วเนี่ย เช่นเดียวโครงการจำนำข้าวนะยังไม่มีข้าวแม้กระทั่งกิโลเดียวเนี่ยท่านก็ทำหนังสือเตือนไป นะครับแล้วก็เมื่อไม่ปฏิบัติตาม นะครับท่านก็ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้เราต้องการให้ท่านใช้สัญญาณเดียวกันเนี้ยและเรื่องนี้ใหญ่กว่าจำนำข้าวเยอะนั่นคือการสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน นะครับเดี๋ยวเชิญพี่นกเขาได้